คำเตือนหากแมวไม่สบายหรือว่ามีความผิดปกติใดๆอย่ามัวแต่รอคำตอบจากรายการนี้ให้รีบนำแมวของท่านพาส่งโรงพยาบาลด่วนทันทีช่วงพี่เส้าตอบเม้นมาดูกว่าคำถามแรกแมวกินของต้มได้ไหมคะปลอขอให้ถึงล้านซับเร็วๆนะคะถ้าต้มเปล่าๆไม่ปรุงรสอะไรเลยส่วนใหญ่ก็กินได้นะเนื้อสัตว์ต่างๆไม่เป็นไรแต่ต้องระวังพวกผักที่เป็นพิษกับแมวอย่างพวกกระเทียมหัวหอมมะเขือเทศมะเขือยาวเหล่านี้เป็นอันตรายกับน้องแมวและที่ต้องใส่ใจอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดทำเองต้องให้แน่ใจว่าแมวเนี่ยจะได้รับสารอาหารเพียงพอด้วยแหละอยากให้ตากล้องทำคลิปสอนตัดเล็บแมวอาขาได้ไหมคะฝากพี่เส้าถามตากล้องให้หน่อยนะตากล้องทำไปแล้วแหละลองไปหาดูนะคลิปที่มีชื่อว่าตัดเล็บกังฟูพี่เส้าตอนนี้มีน้องหมาหลงทางมาเลยเอาเข้าบ้านไว้กลัวน้องโดนรถชนและรอเจ้าของน้องมารับแต่ยังไม่มีใครติดต่อมาเลยค่ะน้องเป็นพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้ค่ะอาจจะต้องติดประกาศด้วยแล้วก็โพสในโซเชียลด้วยเผื่อว่าเจ้าของของเขาเนี่ยกำลังตามหาน้องหมาอยู่เหมือนกันแต่ถ้าประกาศหาทุกทางแล้วไม่มีใครมารับก็คงต้องเลี้ยงเองแล้วล่ะเนอะพี่เส้าแมวผมมันชอบขี้ใส่ในอาหารเม็ดครับปอลอยาวหน่อยนะครับรักช่องนี้เออมีอย่างนี้ด้วยเหรอลองฝึกเขาเข้ากระบะดูนะแล้วก็หมั่นเปลี่ยนอาหารในชามทำความสะอาดอยู่เสมอด้วยแหละโอ้โหงงเลยเว้ยพี่เคยกินไข่ต้มไหมคะเมื่อหลายปีที่แล้วหนูเคยให้แมวแถวบ้านกินค่ะแต่แมวตัวนั้นเป็นแมวจรแล้วแมวตัวนั้นก็หายไปไหนก็ไม่รู้ไม่เคยอ่ะจริงๆมันก็กินได้แหละแต่พี่แค่ไม่ชอบเฉยๆหนูมีแมวชอบกินทุเรียนค่ะซื้อมาทีไรกินด้วยทุกทีเลยแค่ได้กลิ่นก็วิ่งมาแนวฮ่ามันกินได้ใช่ไหมคะกินได้นะแต่ไม่ควรให้กินเยอะกินนิดเดียวก็พอแล้วเพราะในทุเรียนมีแป้งน้ำตาลและพวกโพแทสเซียมค่อนข้างสูงน้องแมวอาจจะปวดท้องได้อยากถามว่าแมวเป็นโรคตับเกิดจากสาเหตุอะไรล่ะคะปลอแมวหนูเป็นพึ่งเสียไปไม่นานเองยาวหน่อยนะคะก็มีหลายสาเหตุนะครับถ้าแมวอายุมากขึ้นก็มีโอกาสเป็นโรคนั้นโรคนี้ได้เหมือนคนโรคตับก็เหมือนกันสายพันธุ์ก็มีส่วนนะแมวไทยเนี่ยก็มีโอกาสเป็นได้เยอะแล้วก็โรคอ้วนหรือไม่ก็เพราะกินยารักษาโรคที่มีอะซิตามิโนเฟนหรือรับสารเคมีบางอย่างเข้าไปแมวเป็นโรคเบาหวานอาการจะเป็นอย่างไรคะปลอขอให้ได้หนึ่งล้านซับไวๆนะคะลองสังเกตอาการดูตามนี้นะครับแมวหิวน้ำบ่อยขึ้นน้ำหนักลดอย่างรวดเร็วกินอาหารไม่ลงดูเหนื่อยหมดเรี่ยวแรงอาเจียนปัสสาวะบ่อยขึ้นถ้ามีอาการเข้าข่ายก็พาน้องแมวเนี่ยไปตรวจที่โรงพยาบาลสัตว์ได้เลยครับผมชอบเพนกวินแต่เมื่อก่อนผมชอบแมวทำไมผมจึงชอบแมวเมื่อก่อนเพราะว่าแมวมันยังไม่กัดผมแต่ตอนนี้จึงมาชอบเพนกวินเออ ครับพี่เส้าผมอยากให้ดูหนังเรื่องบ๊อบแมวเพี้ยนคนปอนลอเศร้ามาก ดูแล้วครับซึ้งมากจริงๆพี่เนี่ยร้องไห้จนหมอนเปียกเลยแหละพี่เส้าทำไงให้แมวผมมันเลิกกินไก่อะตาผมจะเอาไปปล่อยอะผมเสียใจมากทำไงดีลองเลี้ยงแมวระบบปิดให้อยู่แต่ในบ้านให้กินข้าวจนอิ่มหรือไม่ก็ฝึกเลี้ยงในกรงดูก่อนไหมอย่าเอาไปปล่อยนะปล่อยไปเขาก็หากินเองไม่ได้ก็ต้องตายอย่างเดียวพี่เส้าครับถ้าพี่รวยพี่จะเปย์ใครบ้างครับปอนลอรักทุกคนในช่องมากๆพี่เส้าหล่อมากครับ เอฟ ซี ถ้าพี่รวยพี่จะเปย์แฟนคลับก่อนเลยนี่ถ้าเกิดงวดนี้พี่ถูกหวยสักสามสิบล้านนะ ทำไมแมวหนูมันชอบมาฝนเล็บบนของของหนูคนเดียวเลยปอนลอแล้วทุกคนค่ะเขาก็อาจจะรักน้องคนเดียวก็ได้นะรักดอกจึงหยอกเล่นนะพี่เส้าคะตอนเด็กพี่เส้าซนไหมคะปอนลอรักพี่เส้ากังฟูหยงชุนซันไช่ไม่สนเลยนะพี่น่ะเป็นแมวเรียบร้อยเหมือนผ้ายับที่พับไว้อะล้อเล่นแมวเด็กเนี่ยก็สนทุกตัวนั่นแหละพี่เส้าคะแมวหนูไปเล่นดินแล้วเข้าบ้านมันเลียขนที่เปื้อนขนมันกับดินอร่อยแล้วคะฮ่าฮ่าฮ่าปอลอรักทุกตัวในบ้านแหมพี่ก็ไม่รู้พี่ว่าน้องลองไปขอแมวชิมดูสิเพื่อจะเข้าใจมากขึ้นเฮ้ยจะบ้าหรือไม่ได้จะกินเล่นที่เลียเพราะว่าจะทำความสะอาดตัวเฉยๆอะน่าสงสารออกตอนนี้พี่เส้ายังเล่นมวยกับฟูอยู่หรือเปล่าครับไม่อะพี่โตกันแล้ว พี่เส้าคะแมวกินซอสที่เป็นซองได้ไหมคะปอลอและครอบครัว Theycallmemeaow ปอลอสองขอให้ถึงหนึ่งล้าน sub ไวๆนะคะไม่ได้นะจะเป็นซองเป็นขวดเป็นกระปุกจะซอสชนิดไหนก็กินไม่ได้ทั้งนั้นอย่าหาทำสวัสดีพี่เส้าที่ไม่เศร้าแต่ชื่อเส้าหลินแต่บางทีก็เศร้าหรืออาจจะไม่เศร้าแต่ถ้าเศร้าก็เศร้าแต่ตอนนี้พี่เส้าไม่เศร้าถึงพี่เส้าจะไม่เศร้าแต่พี่เส้าอ่านเมนน้องแล้วพี่เส้าเศร้าเลยเนี่ยพี่เส้าคะหนูซื้อที่นอนกับส้วมอวกาศให้แต่มันไม่นอนที่นอนมันนอนที่ส้วมอะค่ะปอลอยาวหน่อยนะคะสงสัยน้องต้องลองเปลี่ยนที่นอนเป็นส้วมแทนดูนะพี่ว่าส้วมเนี่ยอาจจะดูสะอาดและดูเป็นที่นอนจนเกินไปหรือเปล่าใช้ไปสักพักหนึ่งก็จะไม่กล้านอนเองแหละ <laughs> อ่าก็หมดแล้วนะครับคำถามสำหรับวันนี้ส่วนใครนะครับมีคำถามที่โดนๆเด็ดๆก็อย่าลืมพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยที่ใต้คลิปนี้และอย่าลืมพิมพ์แฮชแท็กคำว่าพี่เส้าตอบเมนด้วยล่ะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ